ผมบันทึกเทปขณะนี้ประมาณสักปลายเดือนสิงหาคมนะครับ2565 ที่เห็นเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของ น้ำท่วมด้วยถูกไหมครับ
ค่ะ
และน้ำขังด้วยตรงนี้และน้ำขังตรงนี้ครับเรากำลังทำอะไรอยู่ในขณะนี้เกี่ยวกับต้นครับ
ตอนนี้เราจะฉีดต้นรักษาไม่ให้ไฟท็อปขึ้นมากค่ะ
ครับ ถ้าไฟท็อปมันเข้าเนี่ยอนาคตมันจะยังไงครับ
<laughs> ตายแน่ๆต้นตายแน่ๆค่ะ
ต้นตาย ที่นี่นะครับศรีสะเกษเนี่ยเคยทราบข่าวว่าตกถึงเรียกว่า 15-16 วันเลยทีเดียว
ค่ะ
ต่อเนื่องเลยจริงไหมครับ
จริงค่ะถ้าพายุเข้าจริงๆค่ะ
จริงๆเลยเหรอครับ ตกต่อเนื่องขนาดนั้นน่ะสิ่งที่เราห่วงคือเรื่องของ
ของน้ำนี่แหละค่ะน้ำมันขังพอน้ำมันขังไฟท็อปมันก็จะเข้าง่าย
ไฟท็อปขึ้น ตอนนี้ระหว่างนี้เป็นการดูแลต้นนะครับดูแลใบเพื่อจะผลิตผลต่อไปในปี 66 ถูกไหมครับ
ค่ะ
ผลพฤษภาปี 66 จะออกเป็นเท่าไหร่นั้นก็คือวิธีบำรุงขนาดนี้ พี่บำรุงอัตราส่วนอย่างไรครับ
ฉีดต้นนี่จะใช้อยู่ที่2 ขวด
2 ขวด
ค่ะ
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ600 ลิตร
600 ลิตรแล้วตัวเวอร์แพนล่ะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น2 ซอง
2 ซองและสำคัญครับที่เราพ่นเนี่ยเราพ่นแบบใช้รถ
ค่ะใช้รถ
แอร์บัสเหมือนเดิม
ค่ะแอร์บัสเหมือนเดิม
ก็หมายความว่าแอร์บัสเนี่ยมันพ่นได้สูงสุดขนาดไหนครับ
ก็จะประมาณ 15-20 เมตร
15-20 เมตรขึ้นไปก็เรียกว่าครอบคลุมเลยนะครับ
ค่ะ
เข้าทั้งต้นเข้าทั้งใต้ใบนะครับแล้วก็เข้าทั้งบนใบอะไรเรียบหมดเลยทุกที่เลยนะครับแล้วขณะนี้เราพ่นมาแล้วกี่ครั้งครับ
ค่ะ ตั้งแต่เก็บผลผลิตมาก็จะ 3-4 ครั้งแล้วค่ะ
เราวิธีพ่นกี่วันครั้งครับ
ช่วงแรกๆก็จะเป็นอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ช่วงนี้ก็จะเป็น15 วัน
15 วันครั้ง
ค่ะ
อาทิตย์ละครั้งตอนนี้ก็ยืดออกไปเป็น15 วันครั้ง
ค่ะ
ไปนานเท่าไหร่ครับ15 วันครั้งเนี่ย
จนกว่าไปเรื่อยๆเพราะจนกว่าเราจะให้ผลผลิตออกดอกนั่นแหละค่ะ
โอ้จนกว่าจะออกดอก
ค่ะ
นะครับก็ไปออกเดือนดอกประมาณเดือน
ประมาณเดือนพฤศจิกามกรา
พฤศจิกามกรานะครับ
ไปหามกรา
ดังนั้น15 วันครั้ง15 วันครั้งจนไปถึงพฤศจิกามกราเลยนะฮะ
ค่ะ
พฤศจิกาธันวามกรารวมกันไปแล้ว3 เดือนที่ผ่านมาเห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงครับในเรื่องของเพราะน้ำก็ขัง ไฟท็อปก็มี มันเห็นอะไรต้นอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าต้นไหนที่มันไฟท็อปเข้ามันก็จะถ้าเราฉีดนี้ไปมันก็จะทำให้ต้นมันแห้งเชื้อรามันก็จะหายไปพวกไฟท็อปก็จะหายค่ะ
ครับ หายไป
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เห็นหลักๆเลยนะครับก็คือว่าที่พี่ใช้สูตรนี้2 ขวด2 ซองต่อน้ำ600 ลิตรเนี่ยไฟท็อปซึ่งท่านกลัวจากการน้ำขังต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ต้นมันก็จะแห้งถูกไหมครับ
ค่ะ
ในขณะนี้แห้งแล้วตอนนี้เป็น15 วันครั้งเพราะวางใจแล้ว
ค่ะ
พอวางใจแล้วก็ทีนี้ก็15 วันครั้งจนถึงนู่นแหละครับพฤศจิกาธันวามกรานู่นนะแล้วก็ไปเร่งกันอีกทีถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าไปเร่งตอนนั้นเร่งยังไงครับหลังจากเดือน มกราผ่านไปแล้วอะ
ทีนี้ก็จะมาเป
มันเป็นดอกแล้วเนี่ย
็นดอกก็จะเป็นอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อกลับมาอาทิตย์ละครั้งอีกแล้ว
ค่ะ
อาทิตย์ละครั้งไปถึงกี่เดือนกันครับ
ก็จะไปช่วงอาทิตย์ละครั้งนี้ก็จะไปเรื่อยๆจนกว่าลูกโตเนาะ
จนกว่าจะลูกปิงปองอีก
ค่ะ
เอาละครับ มันก็จะวนลูปอย่างนี้ครับจนไปกว่าจะถึงลูกปิงปองพอลูกปิงปองก็ใช้สูตร
สูตรไอ้ถ้าเราไม่พบเราก็จะเป็น15 วันครั้ง
15 วันครั้ง
ค่ะ
แล้วก็นี่ขวดครึ่ง
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
2ครึ่ง
สองครึ่ง
น้ำ600 ลิตรเนี่ยนี่ถือว่าเป็นสูตรที่พี่สายใจให้ความสำคัญกับเรื่องของการ ดูแลเรื่องวันกับอัตราส่วนการใช้ถ้าท่านสังเกตให้ดีนะครับอัตราส่วนการใช้กับจำนวนวัน จาก7วันนะครับ15 วันแล้วก็กลับไป7วันแล้วก็ใช้สูตรในการเพิ่มอัตราส่วนแต่น้ำคงที่ครับ600 ลิตรและนี่คือสูตรของพี่หมีนะครับที่ท่านได้ เรียกว่าเข้าใจเองรู้เองแล้วก็เห็นผลเองจากการที่ปรับสูตรเพื่อจะดูแลเรื่องของไฟทอปธอร่าด้วยนะครับว่าไม่ให้เข้าต้นเธอก็จะทำให้เกิดการเน้นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เธอมั่นใจว่า ปีต่อไปปี66จนถึงพฤษภาเนี่ย จากที่ผ่านมา20 ตันถูกไหมครับ
ค่ะ
พฤษภาปี66กี่ตันครับที่คาดการไว้
ก็จะทำให้ได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะอาจจะ22 23เรื่อยไปถ้ามากหน่อยก็อาจจะเป็น25ไปอย่างนี้ค่ะ
25 ตัน เธอก็ตั้งเป้าไว้อย่างนี้
<laughs>
พี่หมีครับขนาดเนี้ยบริษัทอะ มีปุ๋ยทางดินชื่อว่าปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร เข้ามาแล้วก็ใช้วิธีโรยนะครับโรยไปเนี่ย มันจะมีจุลินทรีย์อยู่ด้วยในปุ๋ยหญิงเกษตรพี่สายใจพี่หมีได้ทราบไหมครับว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะพอทราบก็สนใจว่าจะลองเอามาใช้ดูค่ะ
สนใจมาใช้นะครับ
ค่ะ
เพราะที่สำคัญปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยครับมันจะช่วยเรื่องของเพราะมันมีจุลินทรีย์ ตัวนี้มันจะไปช่วยในการบล็อกสร้างอาณาจักรอาณาเขตในการที่ไม่ให้เชื้อไฟทอปธอร่าเนี่ยนะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์เลวเนี่ยถูกไหมครับ
ค่ะ
เข้ามาในพื้นที่ของเรา
ค่ะ
นี่ก็บอกคร่าวๆอย่างนี้เผื่อพี่หมีสนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่หมีครับ แล้ว พี่หมีมีอะไรที่อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำสวนทุเรียนนะครับในศรีสะเกษหรือทุเรียนภูเขาไฟบ้างครับ
ก็อยากฝากให้พี่น้องชาวที่ทำทุเรียนเหมือนกันนะคะ ลองมาเปิดใจใช้เวอร์แพนของเราเพราะว่าตั้งแต่ใช้มาต้นทุนก็ลดลงมากทำให้เรามีเงินเก็บมากขึ้นลด การใช้เงินในการซื้อยามาฉีดลดลงแบบ ไม่น่าเชื่อค่ะ
ครับผม แต่ผมขออนุญาตนิดนึงคำว่าไม่น่าเชื่อเนี่ยในอดีตอะพี่หมีที่ใช้
ค่ะ
ครั้งแรกๆอ่ะที่ใช้ทั่วไปตามร้านค้าที่เขาเข้ามาน่ะตอนนั้นพี่หมีใช้สักเท่าไหร่ครับก่อนที่จะเจอผมอะ
ก็หลักแสนค่ะ
หลักแสน
ค่ะ
และปีนั้นอ่ะปีที่เราเจอกันครั้งแรกนั้นมันลดลงมาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 60,000 นะ
เราใช้เงิน 60,000 ในการบำรุงดูแลรักษา
ค่ะ ค่ะ
และปีถัดๆมาล่ะครับปีที่2ที่เราไม่ได้เจอกันปีที่3ที่ไม่ได้เจอกันลดไปเท่าไหร่ครับ
ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 50,000
เลยครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า 50,000 60,000 นี่อยู่ในแรงนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนที่
ค่ะ
มหาศาลทีเดียว
ค่ะ
พี่หมีคิดอย่างนั้นไหมครับ
ค่ะ
เอาละ ถามเรื่องลดต้นทุนแล้วอดไม่ได้พี่หมี
ค่ะ
ผลผลิตที่ได้รับอะ ลักษณะของมันผลของมันน้ำหนักของมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ลูกสวยค่ะ
ครับ
ลูกสวยน้ำหนักดี
ครับ
ค่ะ ทำให้เราขายได้ไม่ตกไซส์
ก็หมายความว่าทั้งสวนเนี่ยมันมีตกไซส์เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หนูว่าไม่น่าจะไม่ถึง 5% นะ
ไม่ถึง 5% 100 ลูกมีไม่ถึง5
ค่ะ
ลูกอะครับ ถ้าในอดีตที่เราไม่ได้ใช้คู่หูนี่มันถ้า เป็นเปอร์เซ็นต์นี้เท่าไหร่ครับ
โอ้เยอะค่ะประมาณน่าจะ 20-30%
ท่านคิดดูสิครับคำว่าตกไซส์คือมันไม่ลงกล่อง ในการบรรจุภัณฑ์นั้นเขาก็ต้องเอาที่3 กิโล
ค่ะ
5 กิโล
ค่ะ
4 กิโล5 กิโลพี่หมีครับถ้าจะถามเพิ่มเติมว่าสิ่งที่พี่หมีพบเจอเนี่ย ที่เขาเรียกกันมาเนี่ยพี่หมีให้คำจัดกับความกับเวอร์แพนกระสานว่าอะไรครับ
ก็ตามที่อันนี้ก็จะเป็นคู่หูมหัศจรรย์หรือไม่ก็ที่ พระใหญ่เป้เพิ่นบอกก็เป็นยาเทวดาเพิ่นว่า
นี่ไม่ใช่ผมพูดเองนะครับ คู่มหัศจรรย์นั้นเกิดจากพี่น้องเกษตรกรพูดเรื่องที่สองก็คือพ่อใหญ่เป้เป็นคนพูดว่ายา
เทวดา
เทวดา พูดแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับเพราะเป็นข้อสรุปเป็นบทสรุปที่เรียกว่าไม่ต้องสรุปครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่คู่กับพี่น้องประชาชนคนไทยเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนเพราะความยั่งยืนนั้นเป็นเรื่องของความยืนยาวของการมีอนาคตการเกษตรที่มั่นคงนะครับเมื่อความการเกษตรมั่นคงแล้วเนี่ยทำอย่างไรเสียครับพี่น้องเกษตรครับก็ต้องมีเครื่องมืออย่างนี้แหละครับ สิ่งที่สำคัญก็ฝากไว้ในหัวใจของพี่น้องนะครับเพราะว่ามันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรครับ และที่สำคัญครับเกษตรกรรมไทยยั่งยืนนี่คือหัวใจสำคัญของการเกษตรแม้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมีเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับนะครับ
ค่ะ
และก็ขอลาพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไปก่อนว่านี่คือวิทยาทานอันสำคัญที่ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศวันนี้ผมและพี่สายใจอารีวงศ์พี่หมีขออนุญาตลาพี่น้องเกษตรกรไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ และจะบอกว่า3เกลอเวอร์แพนดีที่สุดครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ